ค่ะอ่ะเป็นไงคะวันนี้มารับบทบาทดาราสาวอาหมวย
ค่ะ ก็หน้าเราก็ทางจีนอยู่อะเนาะ
อาหมวยก้อยใช่
แล้วตรุษจีนก็ไม่ใช่ตรุษจีน
ไหว้
ไม่ใช่ตรุษจีนไหว้
ไหว้พระจันทร์เหมือน
พระจันทร์
พระจันทร์
กัน
เอาใหม่ใหม่ห้าสี่สามสอง
หนึ่งสองสามไหว้พระจันทร์ก็ใกล้จะถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นคนที่กินขนมไหว้พระจันทร์อยู่แล้วที่บ้านก็
ค่ะ
อ่า
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยี่สิบเก้ากันยายนนี้
อ่า
ทุกคนก็เป็นอะไรที่ก็รู้สึกว่าสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าผิดพลาดอะไรก็คือลองทำกันดูอะไรเงี้ย
อ่าวันนี้ได้มาลองทำด้วย
ใช่ใช่ใช่ได้ลองทำขนมด้วย
มันเข้ากับเธอเหมือนกันนะเขาว่าไหว้พระจันทร์ขอพรเรื่องความรัก
ใช
เอ้ยเป็นไง
่
เราเป็นเรื่องความเจริญรุ่งเรืองการงานได้ไหมมั่งคั่งได้ไหม
ฉัน อ่า ใช่อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างถือวันนี้ได้ทำเป็นแบบครั้ง
พูดถึงแบบโชว์
แล้ว
แรก
ฝีมือ
เราทดลองทำขนมไหว้พระจันทร์ด้วย
รู้สึกคือจริงๆพูดตรงไม่ใช่คนที่ทำอาหารเป็นอยู่แล้ว
อ่า
แล้วตอนที่ค่อยๆทำก็มีความแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะกลัวเงงงงแต่พอทำสนุกดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
มันจริงๆก็ทำเขาเรียกว่าไงมีความเขามีความประณีตในการกว่าที่จะทำออกมาแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นขนมที่มีที่มาแล้วพอยิ่งรู้ว่าแต่ละขนมมันมีความหมายในแบบของมันเองก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราซื้อให้คนอื่นอ่ะมันก็จะยิ่งแบบไม่ได้เป็นแค่การซื้อขนมให้นะแต่เราให้ความหมายนะเฮ้ยเราอยากให้เธอเจริญรุ่งเรืองนะเราอยากให้เธอสุขภาพดีนะอะไร
อ่า อ่า เออ
ถูกต้องเราเลยรู้สึกว่าเออเป็นขนมที่ที่มีความหมายค่ะ
และซึ่งปีนี้เธอทำแจก
อะไรนะคะ
จะทำแจกปีนี้
ทำแจกด้วย
เลยพี่ๆเอาเลยไหม
เป็นไงเป็นไงเมื่อกี้มีความแบบ
อยู่นะเมื่อกี้
มีความแบบว่าตอนที่มันเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาก็ไป
ลุ้นลุ้น
พลังแล้ว
ได้อยู่นะเมื่อกี้เออ
ก็เหมือนตอก <laughs> เหมือนแบบโป๊กๆอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะออกก็โอเค
เออ
ออกก็โอเค
ชอบรสชาติไหนชอบรสชาติไหน
จริงๆอ่ะชอบหมอนทองไข่เค็มที่สุดแต่ตะเกียลองชิมอ่ะแล้วรู้สึกว่าชอบบัวกับมันม่วงเพราะว่าเป็นรสชาติที่แบบไม่ได้เคยแบบกินขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยกลมกล่อมกินกับชาร้อนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึก
อ่า
ค่ะ
เข้ากันดี
อืม
แต่ว่าของเอส
แต่เรียกว่าหาซื้อได้ง่ายเนาะ เอส แอนด์ พีเลย
หาซื้อง่ายมากค่ะ
อ่ะขายของเลยค่ะช็อตนี้
มีทุกรสชาติ
พูดตรง เอส แอนด์ พีอยู่อยู่กันมานานนี่คือห้าสิบปีของเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขนมเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่อสำหรับ
ฉันเห็นแม่เขา
เอส แอนด์ พี มากแล้วพอตอนนี้ยิ่งใกล้เทศกาลที่กำลังจะไหว้พระจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบเก้ากันยายนไม่ต้องคิดอะไรมากก็ซื้อขนมไหว้พระจันทร์ เอส แอนด์ พี นี่แหละ
หาซื้อง่ายด้วยเนาะ
ถูกต้องหาซื้อง่ายแล้วก็มีรสชาติเยอะมากค่ะสิบหกรสชาติเพราะฉะนั้นคือต้องถูกใจทุกคนสักรสชาติแน่นอน
คุณก้อยจะชวนเพื่อนๆชาวแก๊งคนที่ยังโสดมาไหว้ไหม
อาหมวยเออขอพรความรัก
เพื่อนก็แล้วแต่แต่เราไหว้แน่
อ่า
เออ และเราขออะไรคะ
แต่ไหว้ไหว้ขออะไรก่อนก้อย
ก็ความสุขความรุ่งเรืองอะไรก็ว่าไป
อ๋อ
เออเอาเอา
ก็ขอทุกเรื่องแหละขอทุกเรื่อง
เอาความรักขอไหม
อ่าแล้วก็ไหนๆก็เข้าเรื่องอันนี้แล้วเออ
ความรักเหรอ
ความรักขอไหม
เราก็คงขอแหละขอให้เจออะไรดีๆแล้วก็
ให้
อืม
ขออยู่แล้ว
เจอคนที่เป็นแขกรับเชิญหรือเปล่าจ๊ะ
เออใช่ช่วงนี้แขกรับเชิญแซวหนักมาก
เออคือคนมันก็
เริ่มจากพี่แบมแบมกันเลยอ่ะ
คน
เอาไปไปไปก่อนมาเอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเรื่องแบบอีกเรื่องหนึ่ง
เอาไม้ก่อน
เอาไม้
เอาไหมก่อน
มาไม้
ก่อนเอาไม้ก่อน
เลย
ก่อนหลาย
ไม้ก่อน
พี่ไม้อะคะ
คนเชียร์สุดฤทธิ์
ทำไมมันล็อกแรกขนาดนั้นนะ
เออ
เออตื่นเต้นอะไรไม่รู้จริงๆไม่ได้มีอะไรนะคือต้องยอมรับก่อนว่ารายการถ้าหนูรับอะมันคือรายการอ๋อเหรอมันคือรายการที่
<laughs>
เอลเอล
มันเป็นรายการที่สร้างเคมีอยู่แล้วเวลาเราไปเราจะไปด้วยพลังงานที่ว่าขึ้นรถสามสิบนาทีโสดนะพี่เพราะฉะนั้นมันก็จะก้อยว่าแล้วบวกกับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีพันธะอะไรเราก็ไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ไป
เต็มที่
ถูกต้อง
เออ
เออ
เราเลยรู้สึกว่าเออคนอาจจะเชียร์เพราะว่าดูมีเคมีอะไรประมาณนี้
อ่า
เออ
แต่มันมี moment เขินๆกันอยู่นะ
ใช่ ชุดเหมือนกัน
เออ
อ่ะอันเนี้ยตอบคำถามเพื่อนเธอถามแล้ว
อ่า
ใช่ชุด
อ่า
บอกว่าทำไมชุดเอาคุยกันหลังไมค์หรือเปล่า
อ่าฮะ
อันนี้ยังไงคะคุณก้อย
คือ ไปถามพี่ไหมอ่า
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอางี้เอาโดยสรุปเลยนะโดยสรุปสรุปเลย
สรุปเลยสรุป
เออ
คือเป็นพี่น้องแบบที่แบบน่ารักน่ารักกัน
สเปคไหมคะสเปคไหมคะ
อ่า
เขาน่ารักนะก็ว่าก็ว่า ก็โตมากับบ้างคือมันชัดคือหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไอดอลทั้งไม่ใช่แค่พี่ไมค์ทั้งพี่ก๊อฟด้วยทั้งพี่ก๊อฟพี่ไมค์เป็นคนที่เราชื่นชมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ความสนิทสนมเบอร์ไหนก้อย
เออ
มันก็คงไม่ใช่เพื่อนที่อยู่กันมาสิบปี
ตอนนี้
<laughs> ก็คือเป็นแขกรับเชิญที่เรารู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมี มีความแบบ ห่วงใยกันอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ใช้คำว่าห่วงใยด้วยวะแบบสมมุติว่าแฟนมีตอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออยินดีด้วยแล้วอย่างเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตเราก็รู้สึกว่าเรายินดีกับเขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแสดงว่าเราก็มีการคุยนอกรอบกันอยู่บ่อยๆตามที่เพื่อนเราแซวอันเนี้ยพี่เอาตามคลิปเลยนะเอาจริงๆพี่ไม่ได้พูดอันนี้เลยนะ
ไม่ใช้คำว่าบ่อยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคุยบ้าง
อ๋อก็มีการคุยนอกรอบบ้าง
ในการคุยกันบ้างซึ่ง ไม่ไม่ใช่แค่พี่ไม้นะหมายถึงว่าแขกรับเชิญอ่ะเวลาเราเวลาเราร่วมงานกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นเพื่อนหมาย
อ๋อ
อืม
ถึงว่าเก็ตไหมมันไม่ใช่แบบแขกรับเชิญถ่ายงานเสร็จไอ้แยกใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราเราก็คุยกันได้อยู่แล้ว
จริงรู้สึกที่หลายคนหลายคนเชียร์หนักมาก
หลังจาก
ก็ขอบคุณค่ะดีใจก็หมายถึงว่าเออใครชอบเราคู่กับใครเราก็
อ่า
happy อะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับไมค์ไหมคะเรื่องนี้ว่าคนเชียร์
ก็ขำพี่ไมค์บอกว่าเออมันแบบดูเรื่องใหญ่เรื่องโตเนาะก็ขำๆกันอะไรประมาณ
เออ
เออ
อ่ะแล้วถ้าหลายคนลุ้นเลยเฮ้ย
นี้ค่ะ
แล้วมันเชียร์ขึ้นไหมอ่ะ
spark กันจริง
ใช
เออ
่
มันเป็นไปได้ไหม
ค่อยว่าค่อยว่า
support
ก้อย
อ่าอ่าอึกอักอึกอักละอึกอักละ
ก้อยคิดนานจังนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิด
เพราะเราจะตอบเราต้องไอ้นี่ไงเราก็รู้สึกว่า
เอออ่ะยังไงบ้าง
อย่างที่บอกคือไม่รีบหนูว่าพี่หนูหนูไม่รู้ที่ไมค์แต่อย่างตัวก้อยก็รู้สึกว่า
เออ
อย่างที่บอกไม่รีบกับอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆดูไปแต่ถ้าเท่าตอนนี้พี่ไมค์พี่น้องเลยค่ะ
อ่า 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 พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องน่ารัก
เขาไม่มีมาแอลมาแบบหยอดเล่นเนี่ยในรายการเหรอที่เราคุยกันนอกรอบ เออ
ไม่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 ก็ก็น่ารักคุยกันน่ารัก
ไม่ อ่า
อ่ะถามถามตรงๆเขาจีบไหมเขาจีบไหม
เวลาเวลาเราถามเวลาเราถามว่าใครจีบเราแล้วเราบอกว่ามีคนจีบเรามันดูตลกเนาะ
เออ
ดูแบบว่าเออ
เออ
เวลาเราถามเรื่องเรื่อง
ก็เราสวย
เออ
ก็เราสวยเหรอ
ใช่เราต้องภูมิใจยายก้อย
เธอเธอก็โยนไปให้ถามเขาสิ
เราสวนแล้วเราจบไงเออ
เสน่ห์แรง
จบเหรอ
เออ
เออ
ไม่เราก็ถามว่าจีบไหมอะไรอย่างงี้ก็ไม่ถามเขาแต่ว่าถ้าก้อยก้อยว่าไม่
เออ
โอเค
เป็นพี่น้อง
จริงๆเปอร์เซ็นต์มีโอกาสจะพัฒนาไปต่อได้ไหม
เออ ที่ยังไม่ได้
ถ้าตอนนี้ก็ พี่น้องค่ะตอนนี้พี่น้อง
อ่าคือยังไม่ได้คุยอะไรกันที่เป็นเรื่องเป็นราวว่าเอ้ยเหมือนจะจีบกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูเออไม่คือน่ารักแบบเฮฮาตอนเห็นข่าวก็ทุกคนก็รู้สึกแบบเออตลกดีนะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เลย อ่า
คอนเทนต์เนาะคอนเทนต์
แค่นั้นเองเออคอนเทนต์คอนเทนต์สนุกสนาน
อ่ะงั้น งั้นไปอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรกัน
แบบแบบจำผิดแล้วหนึ่ง
ไม่โสด
แม่
ไม่โสด
พี่แบม
ยังไง
คือตอนนั่งกับคือแบมแบมน่ารักมากเลยอะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความธรรมชาติสูงมากอันนี้แบบ
จำ เออ
อ่า
ชื่นชมมากแล้วเขาก็นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดขึ้นมาพี่ พี่มีแฟนไม่ใช่หรอ
เออ
คือเราก็ต้องคิดเพราะว่าเราเพิ่งเลิกใช่ไหมเราก็อ๋อโอเคเอาแล้วก็คงคิดว่าอ๋อพี่นิกกี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เออ เราก็เออออม
พี่ก้าวไม่ใช่หรอ หน้าไอวีลอยพึบขึ้นมาเลยนะแล้วก็ผิดผีไปหมด ให้แบบโอ้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ผิดผีว่ะ
เราเรางงมาตอนนั้นแบบเราเราแบงค์ป่ะแบบเพื่อนเพื่อนสามคนก็แบบ
ผิดผี
ช็อต feel
มีเออ
ก็คือเหมือนหน้าช็อกกันไปสามคนอะแล้ว
เออ
เออ
ก็แป๊บนึงอะบอกก็บอกแบมแป๊บนึงนะ
เออ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นก้อยกับก้าวหรอ
เออ
เออ
เขาอินกับละคร
อ้าวแล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่าคลิปไงแบบออกคลิปแล้วเป็นแฟนกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเอามาเป็นเป็นเอาเป็นซีนหนึ่งในหกฉากอะไรประมาณนี้ค่ะเขาได้ดูซีนนั้นใน Explore เออแล้วเขาบอกว่า
ผลงานเรา
เออ
อ๋อก็เลยคิดมาตลอดว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงรู้สึกไงคะก็ผิดผี
ก็คือรีบบอกวีเลยว่าเป็นไงจริงๆคนที่คบก้าวไม่ใช่เธอจ้ะ
อ่า
คือฉัน
มีการปั๊บเรากลับ
วีก็ด่าค่ะว่าไปไปซุ่มเมื่อไหร่
แล้วแล้วพอเราบอกเขาเขารู้สึกยังไงเบมเขาพูดยังไง
แบบว่าไงบ้าง
ก็แบบก็หรอหรอเหมือนเขาเหมือนเขาก็น่าจะเข้าใจสิ่งนี้มานานแล้วอะ
เออ
ว่าแบบเออก้อยกับก้าวจิรายุเป็นแฟนกัน
เขาเชื่อไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรประมาณนี้แต่พอบอกเขาก็ขำๆค่ะน่ารัก
ค่ะวาวุ่นไหมคะทีนี้
เออ
อะไรวาวุ่น
วาวุ่น
วาวุ่นไหมเออ
วาวุ่นเออ
เราก็วาวุ่นเลย
เออ
กลัวโดนเพื่อนด่าเลย
ไม่หรือว่าไอ้เราก็สวยซะด้วยสิ
เออ
ไอเราก็สวยซะด้วยสิ
ก็จริง
แต่แต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้อันนี้ไม่ได้เพราะว่าผิดผีนะฟ้าผ่าด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วขำๆแล้วก็บอกก้าวด้วยไอ้ก้าวตอน
อืม
คือก้าวก็ไม่เก็บหน้าเลยบอกว่าก้อยบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเราสองคนแบมแบมบอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันมันคิดอะไรเขาคิดอะไรอะอะไร
สีหน้าเขาแสดงออกชัดเจนเลย
อืมว่าไม่รักแฟน
ก้าวคือวาวาวุ่นจริงละก้าว
อ่า
เขาว่า
แต่ใจก้อยก็แบบ happy เนอะที่เขาติดตามผลงานเราไม่คิดว่า
เออ
ชวนอย่างแบมแบมจะติดตามเนาะ
เขาน่ารักค่ะเขาน่ารักแล้วเขาก็เขารู้สึกว่าเขาติดตามคอนเทนต์ไทยในหลายๆคอนเทนต์ม ที่เราเซอร์ไพรส์มีแบบอันนึงอ่ะที่เขาเปิดแล้วเขาบอกว่าเป็นเป็นกินกินอาหารอีสานอ่ะ
อ่า
แล้วก็เปิด เอ เอส เอ็ม อาร์ อาหารอีสานอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าหิวดูอย่างเงี้ยเลยหิวเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเสพคอนเทนต์ไทยเยอะแบบน่ารัก
แต่ว่าเขาก็มีแบบเวลาถามเขาว่าผู้หญิงในสเปคเขาอะไรที่เขาบอกว่าถ้าเป็นต่างชาติเขาก็มาหมอเขาก็จิ้มมาที่เราถ้าเกิดสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ก้อยว่าอาจจะเพราะเราหน้าแปลกกว่าอีกสองคนมากกว่า <laughs> เขาอาจจะตอบเพราะว่าเราแบบว่าเดินขนานกันมาสามคนแล้วสองคนนั้นอาจจะคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้
เออ
ช้อยมันไม่อยู่ช้อยมันไม่อยู่
สวยว่ะ
เออ
สาม
เออเราก็สวยเราก็ดู
อ๋อ
เราก็สวย
ใช่เขาสวย
วาวุ่นน่ะ
เรา
นะ
แล้วก้อยไม่มีแฟนเห
สวยจะไปเป็นเรฟ
สวยสวย
รอลูกยังไงลูกเออ
<laughs> จับจับ
มีไหมอาถามตรงๆไหนๆ
เออ
จับมือจับมือพี่แจ็คเหมือนมีพิรุธนะเหมือน
ก็ จะไหว้พระจันทร์แล้วอ่ะ
เอาจริงๆปะ
แบบเหมือนแบบ
อ่า
เออ
ก็รอไหว้พระจันทร์อยู่นะ
เอาจริงๆเอ้ยพระแม่รัศมีอะไปขอ
<laughs>
เออแต่เขาไปโคบเธอ
ไหมอ่ะเขาฮิตนะ
ไม่แต่ว่าเขา
ไปเขา
มีคนบอกให้ก้อยไป
เขามีคนเอาเธอไปเป็นเรฟนะเออฉันเจอ repost ด้วยไอโพพระแม่รัศมี
เออมีคนบอกให้ก้อยไป
เออ
ก้อยว่านะ เราก็คงต้องขอกันบ้างอ่ะแต่ว่าถ้าตอนนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้
อ่า
ก็คือเปิด
อืม
อะไรเข้ามาก็เปิดรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีแบบจะมีแฟนเร็วๆนี้ไหมก็บอกเลยว่าไม่แน่นอน
อ่า
แปลว่ามีคนเข้ามาเยอะ
จีบเยอะอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ถ้าเราพูดแล้วมันมั่นอะเนาะ
เออ
เราพูดแล้วมันมั่น
นับหมดไหมคะมือ
ไม่เยอะขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่แต่แบบได้ยินว่าก้อยคนจีบเยอะจริงนะเออ
มันมีอ้อแออ้อแอบ้างทักทายกันตามภาษา
อ๋อแล้ว แล้วคือแล้วเราจะเลือกใครน่ะมันเออมีคนฝากถามมาด้วยนะบางทีอ่ะ
เขาทักเยอะไหมคะ
คนไหนคนไหนฝากถาม
พูดไม่ได้แล้วแหละเออแต่ว่าใดๆก็คือว่าเออทำไมยังไม่เลือกอ่ะ
คนไหนฝากถาม เพราะเราไม่รีบไงพี่เพราะมันเพิ่ง
มันมันยังมันมันยังมัน
ใช
ยังโสด
่
แต่มันก็นานแล้วนะก้อย
เออพักใหญ่
นานมาเรานานเท่าไหร่แล้ววะ
ประมาณสี่หกเจ็ดเดือน
หกเดือน
เออมันจะครึ่งปีแล้ว
อ่ะหกเจ็ดเดือนประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณครึ่งปี
ว่า
เออ
เออก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
<laughs>
มันไม่รู้สึกว่านานขนาดนั้นด้วยอ่ะ
อ่ะยังมีความสุขกับการที่แบบเออเราโสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆอ่ะโสดอ่ะ มันส
happy กว่าเหรอ
มันตาวาวเหมือนกันนะ
เออ
เออมันก็รู้สึกว่าเออใช้เวลาหน่อย
เออ
อืม
ใจเย็นอะไรเงี้ยแล้วคนที่บอกตลอดว่าใจเย็นมากคือแม่
อ่า
เขาก็จะบอกตลอดว่าเออเออใจเย็นๆแล้วด้วยวัยเราเราด้วยถ้าปกติอย่างที่บอกเวลามีแฟนมันค่อนข้างใส่
อืม
ใส่เต็มอะไรมาเนี้ย
เออ
ก็เลยเออใจเย็นดูดีๆอะไรประมาณนั้น
แต่เหมือนช่วงนี้เรา fulfill กับตัวเองไหมกับข้างในมันเต็มอ่ะมันก็เลยไม่ต้องมาแบบ
ด้วยแล้วก็แบบหาหาหาทำหาทำเยอะเดี๋ยวทำแฟนมีตทำ
มองอะไรเงี้ย เออ หาทำเยอะ เออ
ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีอะไรทำเยอะแล้ว แล้วข้อดีเพื่อนก็อยู่ดีๆก็ดันโสดอะไรด้วยกันไม่รู้
เออ ทยอยทยอย
เหมือนอยู่ดี
ทยอยโสด
ทยอย
อยากใช้คำว่าทยอยกลัว
อ่าจบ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 โอเคน้องก็ยังยังอีกสองคนอีกคน
ใช่
เออ
หนึ่งจะแต่งงานแล้ว
ใช่
เออ
คือตอนแรกมันเหมือนกับค่อยๆมาค่อยๆมาอะไรประมาณนี้เราก็
เออ ตอนนี้สามปะ
สามเพื่อนมีเจ็ดเรากลัวมากอย่าสี่นะเพราะถ้า
สามแล้วเนาะ เออ เออ
เออ
สี่อ่ะโหขนหัวลุกเลย
เออ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะรู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิต
แต่
ที่ได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็แบบเออค่อยๆดูไป
อ่า
อืม
จบสวยป่ะ
อ่ะเอออ่ะถึง
อ่ะโอเคนะถ้างั้นอ่ะ
ถึงเรื่องที่คนทำเอาเล็บเอารูปเราไปทำเล็บเป็นนะเป็น
เออ
ใช่ไปขอ
เอาไปขอพระแม่รัศมีไหมมีแฟนเหมือนเรา
ไปขอพระแม่รัศมีให้แฟนหน้าเหมือน
เรา
ใช่
เรา
ได้เหมือนเราจริงๆอ่ะ
เออ
เขาแชร์สนั่นนะ
เขาเหมือนเหรอ
เออ
เออเรายังแชร์เลยอ่ะอัน
เออ
เออ
นั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่ามีแต่คนพิมพ์มาแล้วขนาดเราดูอะ เหมือนเราตอนเด็กเลยเนาะ
เออ
เป็นน้องปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออก็แชร์ขำๆสนุกสนุก
จริงรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเออเขาเอาเราไปเป็น reference ตรงนี้
เออ เราเป็นเรฟคนหนึ่งที่แบบว่าเขาอยากมีแฟนเหมือนเราเหมือนหน้าเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs> ก็ดีก็ดีเวลาเห็นอะไรแบบนี้ก็รู้สึกน่ารักรู้สึกว่าเฮฮาแต่จริงๆเขาทำเยอะมากเลยปะใน
เออ
TikTok มันเหมือนแบบ
ใช่ใช่มันเป็นคอนเทนต์ฮิต
ใช่มันเป็นแบบตอนนี้เป็นคอนเทนต์ที่ฮิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราจะให้พระแม่ลักษมีเนี่ยเราจะใคร
เราจะเอารูปเอารูปใคร
เราเราจะขอเอาหน้าใครไปขอดีเออเอาผู้ชายคนไหนดี
เราจะเอารูปใครเราจะเอาหน้าใคร ใช่
มีไหมมีมีในหัวไหม
ก็แอบคิดยังแอบคิดยังเอาใครดี
ยังอยู่ในช่วงแอบคิดไงยังคิดออกมาไม่ได้
เออ อยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลกำลังร่าง
เออ
มีเสนอไหม
โครงสร้าง ไม่โอ้โหตัวเองยังไม่รอดเลย
อะไรนะ
<laughs> แต่ก้อยมันกล้าถามเธอสวยขนาดนี้
อ่ะจริง
ไม่ที่ยืนอยู่เนี่ยไม่มีผัวหมดเลย
เออ
คนสัมภาษณ์ก็ไม่มี
โอ้โห
แล้วเราขอพระแม่ลักษมีไหมเรามี
ก็บอก
ก็บอก
มันไม่มีเนี่ยถึงมาถามก้อยเนี่ย
ขอแล้วพระแม่บอก ดูเบ้าหน้าด้วยก็เหนื่อยอยู่
อ่ะจริง สเปคก้อยเป็นยังไงคนใหม่ต้องเป็นยังไง
เออ
อ่า
เอาไปเป็นเรฟดี
เผื่อว่าช่วยช่วยวิเคราะห์
เอออยากรู้
พี่ว่าจริงป่ะไม่รู้เว้ย
เออ
คือถ้าข้างนอกข้างนอกสมัยก่อนนะก็จะมีทางที่ชอบก็จะชอบแบบ ไทยไทยคมคมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืม
เออ
โตๆขึ้นมาก็หรือเราพักก่อนไหมข้างนอกอ่ะแล้วเราก็เอาคุยกันรู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบคิดขนาดนั้นเลยว่าต้องยังไงแต่ก็ว่าต้องทำให้ก้อยเป็นตัวเองได้พูดสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆได้อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
เออ
เออประมาณนั้นอะ
ต้องใช้เวลาเยอะแหละ
ใช้เวลาก็ว่าใช้เวลา
เท่าไหร่ดีจ๊ะเหลือเราสิ้นปีนี้แล้ว
แสดงว่า
ซึ่ง
ปีนี้ไม่มีแน่เอาปี
ใช่
ขอไหว้พระจันทร์ขอ
หน้าแน่
ว่าพระจันทร์ปีนี้หรือปีหน้า
ให้เวลา บอก บอกเขาไหว้พระจันทร์กี่เดือน
หน้าหนูดูเศร้าปะ
ต้องกำหนดเวลาเลยนะ
ไม่ไม่เศร้าเธอสวยจะตายเออ
ไม่ไม่เศร้าเธอสวยไงโสดแล้วสวยขึ้นเยอะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จริง
จริง
เราเจอแต่เด็ก
เราว่าเราสวยไหมคะ
สวย
เราสวยขึ้นไหมพอเราโสด
สวย
ก็ประมาณนึง
อ่า
วาวุ่นแล้วตอนเนี้ย
ก็
ว่าวุ่นจริง
ก็โอเคก็โอเคปีนี้ไม่ไม่มีไม่มีก็ว่าไม่มีแน่ๆค่ะ
ปีนี้ถึงต้นปีหน้าไม่น่ามีไม่น่ามี status เนาะ
ก็ว่าไม่มี
เออ
แล้วหนุ่มๆรอไหวไหมเยอะมากนะเข้ามาหาตอนนี้
เออแล้วแล้วหมอดูยังดูอยู่ไหมอ่ะหมอดูบอกว่าตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย อยากดูมากเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวรอมาก่อน
พูดดังๆพูดดังๆ
ไม่ไม่แค่รู้สึกว่า ยังไม่ได้เจอหมอดูแบบจริงๆจังๆไม่
อ่
อ่า
ได้ดูหมอดูจริงๆมันจังมานานแล้วอะไรเงี้ย
า
เหมือนเหมือนชีวิตเราก็วนเวียนเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เออแต่ก็มีแผนว่าจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงใช่ไหม
เอออยากเออ คิดว่าอยากเหมือนกันเดี๋ยวพาเพื่อนไป
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เออ
อ่ะโอเ
โอเครู้
โอเค
ค
เรื่อง
ขอบคุณค่ะ